สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอาไปตำด้วยกรอบดี
ชายเล็กพาเพลินครับวันนี้ วันนี้พามาเที่ยวสวน ทุเรียน ที่อำเภอขุนหาญนะครับอยู่ที่ทุ่งเลนครับ เที่ยวสวนทุเรียนที่ทุ่งเลนครับวันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PNK ครับ
เออนี่ละเก้าสิบกว่าต้นนี่ละอีกสวนหนึ่งบ่ท่านได้ลง อีกสวนหนึ่งอยู่ทั้งสุด
สามปีแล้วว่าท่านได้ลง
สามปีล่ะ สวนหนึ่งก็
ใบสวยครับ
ใหญ่กว่านี้ละ
ต้นกำลังเริ่มโต
เอาหน่วยยาว
ฮัลโหลอาเบด
เอาหน่วยยาวของวนของวนนี่
สวัสดีครับคุณนายนิด
ถึงก็เอานี้ก็ได้ค่ะคุณนาย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสวนทุเรียนของ ลุงนายนะคะ ที่ ทุ่งเลน
อำเภอขุนหาญครับ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ทุเรียนกี่ปีแล้วนี่ สามปี ทุเรียนสามปีต้น ต้นต้นแค่นี้
สวยแล้วครับสวยแล้ว
กำลังสวย ใช้ปุ๋ยอะไรคะลุงนาย ใช้ปุ๋ยของ PNK โอ้สุดยอดสุดยอด
ทั้งปุ๋ยเม็ด ตาปาวานบิ๊กเวลของ PNK โรย ตามต้นนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำ PNK สูตรหนึ่งสูตรสองพ่น ตามลำต้นตามใบ
อือฮะ
สวยมากครับอันนี้
โอ้สวยสวยสวยนี่ ต้นนี้นี่
สวยมากครับสวยมาก ใบใหญ่ครับ
หลังจากที่ใช้กี่เดือนนี่ ถึงได้สวยขนาดนี้นี่
พ่อนายกี่เดือนแล้วครับใช้ปุ๋ยมากี่เดือนครับ
กี่เดือนหลังจากที่ใช้ปุ๋ยมากี่เดือนนี่ถึงได้ขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ไง
ใช้ปุ๋ยมาแล้วกี่เดือน
อ่าเพิ่ง
ห้าเดือน
อ่าได้ห้าหกเดือน เมื่อก่อนต้นแค่แกน
ครับ ต้นแค่แกนครับ
เพราะว่าไม่ได้พอใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูดีขึ้น
แล้วใบก็เล็ก ไม่ทอดยอดไม่อะไรเลยตอนนี้ใบใหญ่มากครับเนี่ย
อือฮะ อืม
เปลี่ยนแปลงเยอะครับ
หมดแล้วนี่
นะครับใบใหญ่ใบยาวใหญ่เลยครับตอนนี้
แทงช่อขึ้นสวย แทงช่อขึ้นมันแทงช่อขึ้นดี
ครับ
ช่อมันจะ แข็งตรง
อืม
มาเมื่อก่อนนี้ยังเล็ก
ตัดหมดแล้วครับ
อือฮะ
ก็จะหมดแล้วนี่
ๆไม่มีกิ่ง ไม่มียอดพุ่งอย่างนี้ครับ
บันนี้คันแม่นมีนั่นทั้งนั้นก็แม่นบ่นี่สวนยางอ่ะ
บอบแมน
เนี่ยขอบนี้แหละครับเฉพาะขอบนี้
นี่ขอบนี่ละ
ที่ต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณเก้าสิบกว่าต้น
ครับ
นี่เริ่มเริ่มโตแล้วครับ เริ่มแตกยอดแตกกิ่ง
ฮัลโหล โอป้า ป้าเตดา มังนิกนิด
อ้าวมาอ้าว
อามายายแก้ว
โอ้ยยายแก้วช้า
แม่จะขาดเลย
อ่ะนะหนึ่ง
เออเอออยู่ทั้งคุณ
โอเคครับ
Thank you.
อ่า
แต่ก่อนต้นตรงนู้นใหญ่ที่แหละเก๋มาถ่ายรูปนี่
อืม อืม
เท่านี้แหละ
อืม
เมื่อก่อนใช่ไหม ใช่ไอ้ต้น
อ่าอยาก
อ๋อ นี่ก็เปิด
อืม เนี่ยสปริงเกอร์
อืม
โอเค
นี่ต้นนี่
เปิดก็ตั้งเวลาให้อีกนะ
ต้นน้อยๆนี่เขา
อืม
ตั้งยังไงคนมาเดินเปิด
ปลูก
อืม
บอเขาก็เปิดไว้ทีนี้เขาก็จะตั้งเวลาไว้
อืม
เขาให้จักนาทีจักชั่วโมง
อืมอืม
เพิ่มชั่วโมง